ของไดของเวฟ ร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนใส่สปริงก็เอา กิ๊บหนีบเข้าไว้แล้วนะเดี๋ยวจะประกอบทุ่นเข้าไป นี่นะครับทุ่นทุ่นแท้นะครับที่ยังไม่สึกหรอเราก็เก็บมาเป็นอะไร เผื่อลูกค้าเข้ามาก็ จับ เอาอันเนี้ยใส่ไปเลยเลยไม่ต้องมานั่งรอแต่ก็เสี่ยงนะลูกต่อไปมันจะใช้ได้เปล่าเนี่ย ครับลูกอย่างนี้ก็เนี่ย ตูดเสียนะครับน็อตขาดเห็นไหม น็อตที่ยึดถ่านนะขาด สองลูก นี่เสียเลยต้องไปเจาะเอานะ เจาะแล้วทำเกลียวใหม่ ครับ มีตัวนี้ที่เก็บเอาไว้ก็ใช้ได้ว่าเป็นอะไรนะก็จะได้ลูกค้าจะได้ไม่ไม่ต้องมานั่งรอเนาะ เนี่ยแต่น็อตตัวนี้เห็นไหม น็อตที่ล็อกฐานเนี่ยขาดครับ ตัวนี้ก็ขาด ตัวนี้ขาด นี่นะรังมันที่ใส่ถ่านแล้วก็มีแผ่น แผ่นแมกกาไลท์ ครับนี่นะครับ ซึ่งรองอยู่ตรงนี้นะ ถอดมาไงก็ประกอบแบบนั้น กันช็อต แล้วก็มีซิน นี่นะครับ ก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวอาจจะระบีนิดนึง ก็เสียบลงไปเลยนะครับเพราะว่าเราหนีบถ่านมาแล้วเราทำงานคนเดียวนะ เสียบเข้าไป แล้วก็ ลงแล้วนะครับลงก็เอากิ๊บออก กิ๊บออก เวฟร้อยยี่สิบห้าก็จะ นี่นะโครงมัน มีแหวน แล้วก็อันนี้จะมี โอลิงอยู่นะครับ มีโอลิงอยู่ตรงนี้ จะหาโอลิงก่อน ครับโอลิงกันน้ำก็จะติดอยู่ที่นี่แล้วนะนี่นะครับนี่เส้นดำๆ ครับประกอบเข้าไปแล้วนะก็ค่อนข้าง ใส่ถ่านก่อนนะครับใส่ตามขั้นตอนที่ใส่สักครู่ใส่ถ่านใส่ทุ่นแล้วก็มาสวมชุดเนี้ยที่หลังแล้วก็เห็นขีดไหมเนี่ยขีดสองขีดนี้ให้ตรงกันนะ เดี๋ยวก็ล็อกน็อต ครับจะเห็นได้ว่ามี นี่นะมีขีดนี้นะครับขีดนี้ต้องให้ตรงกัน ขีดนี้กับขีดนี้ ครับดูน็อตก็จะได้หาดูง่ายนะมี mark อยู่ แล้วก็ตอนถอดก็โอลิง กันน้ำนะครับสองลูก ก็หมุนคล่องนะครับเดี๋ยวมาลองนะครับว่าที่เก็บอะไหล่แต่มันจะข้อดีเนี่ยมันจะได้ทุ่นทุ่นแท้นะครับ ทุ่นที่แกะที่ติดไดแท้มานะ ครับนี่นะครับ เราก็เก็บอะไหล่จากพวกนี้ที่ตูดมันตูดน็อตขาดเราก็เดี๋ยวก็เก็บไปเจาะหรือว่าไม่งั้นก็ทิ้งไปรอลูกใหม่ ลูกค้าจะได้ไม่มานั่งรอนะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าที่เราเปลี่ยนฐานไปแต่ทุ่น ยังดีเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหม ครับก็มาทดลองนะครับ ใช้ตู้ชาร์จนะครับทดลอง มีไฟมานะใช้งานได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับ สำเร็จนะครับ อันนี้เราก็เอาไปสำรอง เหมือนว่าตีเป็นราคาเปลี่ยนเปลี่ยนถ่านไป เราก็เอาลูก ลูกเดิมที่ถอดออกจากรถเอาไว้แล้วก็เอามาเปลี่ยนถ่านแบบนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งรอนะบางทีก็มันมีปัญหา มีปัญหาแล้วถอด ชุดเนี้ยเห็นไหมน็อตขาดเนี่ยน็อตขาดครับ ก็จะมีปัญหาว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วเราก็ถอด ไว้หลายลูกอะเนาะ ก็เอาไว้สำหรับ คนที่งบน้อย ที่ทุนอย่างดีเราก็เปลี่ยนไปนะ ครับ จะได้ลดต้นทุนการใช้จ่ายของลูกค้าได้